สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เสียบไมโครโฟนตัวใหม่ของผม ไว้ในกล้องมือถือของผมเรียบร้อยนะครับ หวังว่ามันจะใช้ได้นะ เพราะเมื่อกี้ผมทดลองไลฟ์ใน Facebook นะครับ ปรากฏว่าถ้าผมเสียบมันลงไปก่อนเนี่ย แล้วก็ไลฟ์เนาะ เอ้ย มันใช้ได้แฮะ เออผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าผมเสียบไมโครโฟนก่อน แล้วก็เปิดกล้องขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะใช้ได้ แต่ในใจผมลึกๆอ่ะคิดว่ามันใช้ไม่ได้นะ มันน่าจะแบบใช้ไม่ได้อ่ะ เป็นวิดีโอบล็อก นี่ นี่ ก็เป็นดอยสุเทพนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาพูดถึงวิดีโอ อะไรนะ อืม ไมโครโฟนของผมก่อน มันชื่อว่าไมโครโฟน smartmic นะครับ ราคา เก้าร้อย บาท ผมสั่งในแพลตฟอร์มของ Shopee มีร้านหนึ่งที่เขาขายนะ ก็รออาจจะประมาณรอแบบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี้ยกว่ามันจะมา แต่ว่าร้านอื่นอย่างเช่น Lazada อย่างเงี้ย ถ้าเขามีของเขาอาจจะส่งให้เราเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทดลองปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่รู้เหมือนกัน มีความหวังว่าขอให้ ไมโครโฟนผมใช้ได้ เพราะผมเป็นคนพูดพูดพูดไม่ค่อยดังอ่ะ พูดเบา เวลาอัดวิดีโอบางทีมันต้องใช้ไมโครโฟนมาช่วยเนาะ ขอให้มันดังแล้วกันนะครับ ออกตรงนี้ไหม หรือว่าออกแนว ที่เห็นในคลิปตัวอย่างผมซื้อไมโครโฟนตัวตัวนึงนะครับ ที่มันเป็นไมโครโฟนที่ติดกับโทรศัพท์มือถือของผมเหมือนกับว่าพอผมพูดเนี่ย มันไม่ได้เข้าไมโครโฟน แต่มันมันเข้า เข้าตัวมือถือของผมโดยตรงนะครับอพอผมมาอ่านที่กล่องนะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหม iPod iPhone iPad มันซึ่งเครื่องผมเป็น Android นะครับ มันก็เลยใช้ไม่ได้ครับ มือถือของผมมันคงจะตกรุ่นนะแล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนมือถือใหม่มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ มีความหวัง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้ซะทั้งหมดนะครับ เอ่อ ไอตัวไมโครโฟนตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ย มันราคา เก้าร้อย บาทแลกกับเสียงมันเข้าไปที่ตัวไมโครโฟนโดยตรงเนี่ย แบบมัน มัน มันรับจากเสียงเราโดยตรงเนี่ย ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไมโครโฟนดีๆเนี่ย มันก็เริ่มต้นที่ สองสามพัน น่ะ เริ่มต้นแบบนั้นเลยนะครับ เอ่อ ซึ่งมันถ้าเราจะเริ่มต้นแบบทำบล็อกทำ vlog แบบ ไม่ ไม่อะไรมากเนี่ย เราก็ควรจะ save ตังค์ อืม ดีครับ save ตังค์แต่ยังใช้ไม่ได้ <laughs> ก็ ก็ อ๋อ เออ มันไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับ ผมมาลองใช้กับตอนที่ผมไลฟ์ Facebook นะครับ ปรากฏว่า เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ อืม แต่สำหรับใครที่อยากจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไป เ Live Facebook นะผมบอกกันเลยว่าคุณเสียบเข้าไปก่อนแล้วค่อยกดไลฟ์นะครับมันถึงจะได้ผลถ้าคุณไลฟ์ไปเลยเนี่ยเหมือนกับว่าโปรแกรมเขาจะโปรแกรมว่าเฮ้ยเธอจะต้องเอาไอ้นี่นะ เสียงจากมือถือนะพอเราเสียบนี่ไปปุ๊บมันก็ดับไม่เกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้ยินเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อๆกันตรงนี้เลย
อืม โอเคผมมืดมากเลยเนี่ยโอเคสวัสดีครับก็อันนี้ก็เป็น เป็นวิดีโอนะครับ ที่ ผมจะมาทดลองไม่ใช่ทดลองสินี่ผมซื้อไอ้ตัวนี้ ตัวไมโครโฟนนะครับจะเป็นไมโครโฟนตัวเล็กๆนี่ นะครับของยี่ห้อ Saramonic มันจะเป็นไมค์ที่เราสามารถเสียบเข้ากับมือถือ กับ สมาร์ทโฟนของเรานะครับแล้วก็สามารถเป็นไมค์ที่รับเสียงโดยตรงจากจาก ไมค์ไอตัวเนี้ยได้เลยนะครับ อืม ก็ จริงๆอันนี้ก็ไม่ได้เป็นการรีวิวหรือว่ารายการช่องรีวิวนะแต่ว่าก็จะเป็นเหมือน อืม ผมมาอ่านว่าอันนี้ผมซื้อมาใหม่แค่นั้นเองนะฮะ เนาะ อืม เดี๋ยวก็ดูว่าเสียงมันต่างกันไหมนะครับเพราะว่าพูดก่อนว่าคือตอนแรกอะที่ผมเอามาอัดก็คือเวลาเราไลฟ์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าอันนี้มันอยู่ในในรถใช่ไหมมันก็อาจจะได้ยินเสียงดี แต่พอเราออกไปข้างนอกหรือว่าเราอยากจะแบบอยู่ไกลๆอ่ะมันเสียงไมโครโฟนที่มาจากโทรศัพท์ของผมเนี่ยมันไม่ค่อยดังนะครับมันรับเสียงไม่ค่อยชัดเจน แล้วถ้าเกิดว่าจะให้ชัดเจนมันก็เนี่ยจะหน้าใหญ่ๆประมาณเนี้ยอืมประมาณนั้น ซึ่งมันก็ไม่โอเคพอเราหน้าใหญ่ปุ๊บเราอยากจะให้มันใกล้ๆเราก็ต้องใช้ไอ้ตัว เลนส์วายซึ่งเลนส์วายพอเรามาใช้จริงๆเนี่ยมันก็จะแสงมันจะเข้าแล้วมันจะเป็นฝ้ามันก็ไม่สวยแล้วภาพมันก็แตก ผมก็เลยซื้อไอ้ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมารับเสียงใกล้ๆแทนนะเดี๋ยวมาลองฟังไปพร้อมๆกันนะครับว่าเสียงมันจะโอเคไหม หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ โอเคเมื่อกี้เสียงไม่ออกจากไมค์อ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าผมซื้อมาก็ค่อนข้างคุณภาพดี ดีไหมดีนะเออ Saramonic โหรอตั้งนานมากนะจริงๆนะเดี๋ยวมาเสียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค one two เอาเรามีปัญหาขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ ไม่ไอตัวนี้ของผมเสียบเข้าไปแล้วมันไม่ดัง อันนี้จะเป็นการเทสรอบที่สามแล้วว่ามันจะดังไหม โอเค ขอให้มันดังด้วยเถอะ นี่ก็เป็นการเทสรอบที่สี่นะจริงๆรอบที่สามนี่ผมก็ตัดใจแล้วนะ แต่รอบเนี้ยผมจะมาลองอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลองลองเอาไมค์ติดไปเลย ต้องมาเสียบทีหลังอ่ะ เออ นี่มาติดไปเลยนะ อืม ดูซิว่ามันจะเสียงดัง จะมีเสียงออกหรือเปล่า โอ้ย ขอให้ออกทีเถอะ โอเค ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า คือผมต้องเสียบไมไมโครโฟนน่ะติดไปกับ ตัว มือถือไว้เลยนะครับ ตอนนี้ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเสียบมันอยู่ คือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามือถือของผมเครื่องเดียวหรือเปล่านะ ที่เป็นแบบนี้นะหรือว่ามันต้องเสียบก่อนเสมอก็ไม่รู้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะทดลองดึงมันออก แล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ตอนระหว่างที่ไลฟ์แบบเนี้ย อืม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมจะลอง ลองคุยเผื่อไว้ก่อนนะว่า ถ้าเกิดดึงมันออกมันเสียงมันอาจจะหาย แล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ มันก็อาจจะเสียงหายอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอปิดคลิป Vlog Vlog เออ ใช่ Vlog ก็คือเหมือนไดอารี่ที่แบบเราไม่ได้เป็นไดอารี่การเขียน แต่เป็นไดอารี่ที่แบบเราอัดลงวิดีโอนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทดลองไมโครโฟนที่ผมซื้อมาจาก จากอะไรอ่ะ จากเว็บ Shopee นะครับ อืม จากแพลตฟอร์ม Shopee เนี่ย ยังไม่ทันได้ถอดหัวไมค์แบบทดลองเลยนะ ก็มีคนโทรเข้ามาก่อน โอเค ถือว่าเยี่ยมเลย คนโทรเข้ามาผมก็เลยต้องถอดไมโครโฟนมาออก แล้วเสียบเข้าไปใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าตอนที่ผมพูดอยู่ณเวลานี้ มันจะมีเสียงหรือเปล่านะครับ ก็ จบ วีล็อกสั้นๆของผม แล้วกัน บ๊ายบาย ไปส่งของลูกค้ากัน